จากอาจารย์เค อาจารย์ชัดเพิ่งได้มาจากอาจารย์เคเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจารย์เคเนี่ยคำนวณแล้วคำนวณอีกกว่าจะได้มาเลขนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในไลฟ์นี้จะได้เลขนะครับในชุดวันนี้เป็นเลข5หางสุดปัง วันนี้5หางสุดปังอาจารย์ชัดจะขึ้นให้ณขณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ขณะนี้เลยเดี๋ยวทบทวนกันก่อนเดี๋ยวเราทบทวนกันก่อนนะครับในส่วนของ เลขสูตร2ตัวที่อาจารย์เคให้ไว้นะครับแฟนเพจ ที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับถือว่าเรามาสรุปแบบรวดเร็ววันนี้อาจารย์ชัดจะไม่รีรอไม่ใช้เวลาจำนวนเยอะนะครับเราจะเดี๋ยวสวดมนต์3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวสวดมนต์3 ทุ่มอาจารย์ชัดมีเวลา1ชั่วโมงเดี๋ยวคุยกับแฟนเพจเรื่องหวยเสร็จปุ๊บอาจารย์ชัดจะจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวไปสวดมนต์ต่างหากนะครับส่วนใครที่ดูในไลฟ์นี้นะครับอาจารย์ชัดขอทบทวนก่อนนะแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวเลขธูปครบอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพักเลขธูปแป๊บหนึ่งมาดูเลขสูตรก่อน นะครับมาดูเลขสูตรก่อนแฟนเพจนะครับ ไปทางนี้นะครับอยู่ตรงหน้าอกอาจารย์ชัดนี่นะครับ อันนี้สูตร2ตัวทั้งหมดนะครับ12หางสูตร2ตัวทั้งหมด12หางนะครับอาจารย์ชัดแบบรวดเร็วนะ รวดเร็วนะครับแฟนเพจนะอาจารย์ชัดใช้เวลาตรงนี้รวดเร็วเลยแฟนเพจฟังไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวแคป ฟังแล้วเดี๋ยวแคปวันนี้จะใช้เวลาเร็วมาก วันนี้ใช้เวลาเร็วมากนะครับใครดูก็เดี๋ยวจะได้ไปทั้งชุดเลยทั้งครบเลยได้ทั้งเลขธูปได้ทั้งเลขสูตร5หางไปพร้อมกันได้ทั้ง3ตัวสุดปังได้ทั้ง3ตัวเด่นไปพร้อมกันเลยวันนี้เดี๋ยวให้หมดยกเซตไปเลยนะครับวันนี้ให้หมดยกเซตแล้วสำหรับแฟนเพจที่อยากได้เลขธูปแท่งที่2พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่แต่วันนี้จะได้เลขธูปแท่งแรกทั้ง1แท่งไปเลยแล้วก็เลขสูตรทั้งหมดไปด้วยกันในวันนี้นะครับอ่ะ12หางเน้นให้นะครับ12หางเน้นให้เป็นเลขนี้ครับตามนี้นะตามสูตรนะไล่ที่เลขแรกก่อนนะครับ2 4 5 1และ60นะครับอาจารย์เคเน้นให้ที่51และ60เน้นตามไปแบบนี้เลยนะครับ สูตรที่2สูตรแถวที่2นะครับนะแถวที่2 4 8 7 1และ46นะครับอาจารย์เคเน้นให้48และ46นะครับ แถวที่3ครับ แถวที่3 4 1 4 0และ63อาจารย์เคเน้นให้41และ63นะครับ แถวต่อไปครับ43 31และ61อาจารย์เคเน้นให้43และ41แฟนเพจทันไหม ทันไหม วันนี้อาจารย์ชัดมาเองนะครับมาเองคนเดียวเค็มคนเดียวนะครับรวดเร็วทันใจ <laughs> วันนี้รวดเร็วทันใจนะครับไม่มีลูกเล่นอะไรมากวันนี้ <laughs> อาจารย์เคปกติเขาจะเป็นแบบว่าเขาจะแบบสนุกสนานลุ้นสุดมันใช่ไหมอาจารย์ชัดเองก็คือตามแบบสไตล์อาจารย์ชัดใช่ไหม ไม่ได้ลุ้นอะไรมากแต่ว่ามาด้วยความจริงจังและตั้งใจนะครับมาด้วยความจริงจังและตั้งใจอาจารย์เคเองเขามีความสนุกสนานเขามีแบบ เขาเรียกอะไร การลุ้นไปด้วยเนาะอาจารย์เคเขามีการลุ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะครับนะ วันนี้ได้เร็ว ทันนะเลขนี้นะตามนี้ใครที่ดูประจำจะรู้นะครับว่าสูตรอาจารย์เคจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วสูตรอาจารย์เคนะครับบางคนบอกอุ้ยหลายหางจังเลยเยอะหางจังเลยจะซื้อยังไงหมดจะซื้อยังไงไหวนะครับอาจารย์เคเคยเล่าเคยอธิบายไว้แล้วว่าซื้อยังไงซื้อแบบ 50% 60% นะครับ ซื้อแบบ 70-80% แบบ 100% อาจารย์เคเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะอย่างที่อาจารย์เคบอกว่าถ้าเลขที่ตัดเหลืองตัดตัวท้ายเหลืองให้ให้ซื้อ 100% นะครับแต่ถ้าซื้อว่าเหลือ4หางที่ตัดให้อีกนะครับก็คือซื้อ 80% อย่างเงี้ยนะครับซื้อ100 บาทซื้อ80 บาทประมาณนี้นะครับเอาแบบให้ชัดเจนไปเลยก็ประมาณนั้น นะครับแต่เดี๋ยวอาจารย์ชัดจะตัดให้ก่อน นะครับเดี๋ยวตัดให้ก่อน แฟนเพจ นะครับแฟนเพจทุกคนครับ วันนี้ รวดเร็วไหม เดี๋ยวอาจารย์ชัดขอขยับจากข้างบนลงมาข้างล่างตรงนี้นิดนึงนะครับ ขยับมาทางด้านนี้นะ พี่นั่งกินอยู่ค่ะ <laughs> คุณเจจิลา กินอยู่โอ้โหเห็นไหมกินหมูกระทะกันหลายคนเลยอ่ะนะ บางท่านกักตัวอยู่นะครับมาดูแลร่างกายดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อ่ะตัวต่อไปเดี๋ยวลืมหวยอ่ะแฟนเพจครับ ตัวต่อไปนะครับตัวที่4นะครับเลขหวยตัวที่4นะครับ เลขหวยตัวที่4ที่เน้นให้คือ48ครับ สังเกตไหมครับแฟนเพจครับแถวบนจะเน้น3แถวล่างจะเน้น4แถวบนจะเน้น3แถวล่างจะเน้น4นะครับ ย้ำนะแถวบนเน้น3แถวล่างเน้น4แฟนเพจทุกคนเนี่ยที่เวลาดูไลฟ์สดอาจารย์เคจะจำได้ว่าเลขที่อาจารย์เคเน้นให้เนี่ย นะครับในสูตรตรงนี้เนี่ยนะครับอาจารย์เคเขาก็จะเน้นให้ที่แบบเป็นตัวที่เขามั่นใจและ มั่นใจมาก มั่นใจมากเขาจะตัดมาเหลือ4หางเขาจะตัดมาเหลือ4ตัวนี้นะครับเลขที่เขามั่นใจ นะครับแต่จะมีเลขที่เขาชัดๆเลขหนึ่งเลยที่เขาบอกว่าเขาชัดมากสำหรับเลขนี้ เขาก็จะให้แบบเน้นๆเลยสำหรับแฟนเพจ อาจารย์ชัดทำงานเวลา8โมงเช้านะครับและพรุ่งนี้แอดมินอาจารย์ชัดมีน้อยด้วย นะครับอาจจะตอบช้าหน่อยนะเพราะว่าสงกรานต์อาจารย์ชัดก็ ให้น้องหยุดกันหลายคนนะครับแล้วก็มีสำหรับที่อยู่ประจำการกันแค่ประมาณ 2-3 คนเท่านั้นเองนะอาจจะใช้เวลาในการตอบน้อยหน่อยนะครับนะอาจจะใช้เวลาในการตอบเยอะหน่อยยาวนานหน่อยนะแต่ว่าตอบพรุ่งนี้ทุกคนนะครับตอบพรุ่งนี้แน่นอนนะครับอ่ะ A ภาษาอังกฤษครับ A ภาษาอังกฤษ A1 เนี่ยตามนี้เลยพิมพ์อย่างนี้แหละครับ A1 พิมพ์แบบนี้ นะครับ A1 พิมพ์แบบนี้นะ A1 พิมพ์แบบนี้ครับ ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษ A1 นะ A1 ของกินของใช้รับประกันสบายใจได้เลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขยับ5หางลงมาไว้ตรงนี้นะครับลงมาไว้ข้างล่างแล้วเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะให้3ตัวนะครับ เผื่อแฟนเพจที่มาหลังๆนะครับแล้วไม่ทันเลยอาจารย์นะ3 5 ตัว5หางให้ไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ยครับอาจารย์ชัดวันนี้ก็คนเดียวด้วยนะครับคนเดียวด้วยนะครับแล้วก็ ทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ในคนเดียวนะครับในไลฟ์สดด้วยก็เดี๋ยวขึ้นแค่แช่ไว้ให้เลย ขึ้นแช่ไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ5หางนะ5หางนะตามไปด้วย ต่อไปนะครับตามไปด้วยต่อไปคือ3ตัว มาดู3ตัวก่อน3ตัวสุดปังนะครับ3ตัวสุดปัง3ตัวสุดปัง3ตัวสุดปังครับ3ตัวสุดปังเหมือนอาจารย์เคเขาให้ไว้แล้วนะครับเนาะให้กับแฟนเพจทุกคนไว้แล้วแต่ว่าใครบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เห็นนะครับบางคนยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เห็น3ตัวสุดปังวันนี้นะครับมาแล้วครับ3ตัวสุดปังมาแล้ว3ตัวสุดปังมาแล้วครับ3ตัวสุดปังมาแล้วครับ A1 พิมพ์ได้เลยครับอันนี้เป็นของกินแฟนเพจบางคนเนี่ยที่อาจารย์เคบอกอะว่าสั่งวัตถุมงคลอาจารย์ชัดมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ แฟนที่บ้านก็เริ่มบ่นแล้วว่าสั่งบ่อยสั่งเยอะนะครับสั่ง หลายๆเพจสั่งของเพจอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เอาเป็นว่า ใคร มีวัตถุมงคลแล้วนะครับอยากได้ของกินของใช้ อยากได้ของที่มันเป็นของกินที่แฟนเรากินได้ด้วยลูกเรากินได้ด้วยเป็นขนมเป็นน้ำพริกเป็นของที่ร้านอาจารย์ชัดมีเนี่ยอาจารย์ชัดจะจัดให้แบบสุดปังเนี่ยนะครับพิมพ์ที่ A1 ราคา199 บาทนะครับค่าส่ง49 บาท ค่าส่ง49 บาท อ่ะโอเค ตามด้วย3ตัวสุดปังและเน้นให้นะครับว่าอาจารย์เคเน้นให้ไว้ที่ เดี๋ยวนะครับ เน้นนะครับ เน้นที่750และ036อันนี้เน้นให้แล้วนะครับเน้นให้แล้วนะครับที่750และ036